รายการนี้เป็นรายการทั่วไป เหมาะสำหรับคุณผู้ชมทุกวัย
โอ๊ย เฮ้ยเฮ้ยดันหัวน้องทำไม
มือ วายมือพระเจ้า
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยเอาออกมา
อ๋อโทษโทษอะ
อะไรเนี่ย
ก็ผลไม้สาลี่สาลี่
เดี๋ยวก่อนก่อนสวัสดีคุณผู้ชมก่อนสวัสดี
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ครับขอต้อนรับัเข้าสู่รายการปากว่ามือถึง
บ ปากว่ามือ
รายการของเราเนี่ยไม่ใช่แค่ปากดีแต่มีฝีมือด้วย
ครับ โอ้ย
ถูกต้องวันนี้เราก็เลยเตรียมของมาให้แขกรับเชิญของเรา
อะไรอะอะไรของเธออะไร
อะไรอ่ะ
นี่ไงแขกรับเชิญของเราเนี่ย
ทำไม
ชอบหนังสือโดยเฉพาะคุณนิ้วกลมเออ
อ๋อ ไอ้หนังสือไปหาอ่านเนี่ยไปร้านหนังสือไปร้านไหนเขาก็มีแต่เรื่องสุขภาพนี่สำคัญ
อืม
เออ
ผมเนี่ยรู้มาว่าแขกรับเชิญของเราเนี่ยเขาชอบทานสาลี่มากๆนี่ผมก็เลยเตรียมสาลี่เนี่ยที่ดีต่อสุขภาพแล้วก็รับรองเลยว่าทานไปแล้วเนี่ยสดชื่นแน่นอน
ทำไม เหรอ แขกรับเชิญของเรานี่นะฉันรู้เลยว่าเขาอะ
ครับ
ผิวของเขาเนี่ยไวต่อแสงแดดมากๆโอ้โห
เอ อ
แป๊บเดียวเองเท่านั้น
คนหรือสาหร่ายเนี่ยฮะ
แป๊บเดียวสาหร่ายสู้ไม่ได้ ฉันก็เลยพกครีมกันแดดมามอบให้กับเขา
โอ
ไฮยะ
้
ดูซิว่าเขาจะเลือกของใคร
ย ให้มันรู้กันไป
รับรองคุณผู้ชมเชียร์มาเลยนะครีมกันแดดแน่
ส่ง เอส เอ็ม เอส มาเชียร์เดี๋ยวนี้เลยนะเบอร์อะไรไม่รู้นะ
ๆไป
เอ้าไปไหนกันน่ะ
ช่วงหอมปากหอมคอ
สวัสดีน้องนุ่น
สวัสดี
อุ๊ยจะเป็นสวยน่ารักอย่างเงี้ยเนาะ
ตอนแรกบอกข้างนอกเสียงดังอะไรนะว่าลูกค้ามีปัญหา
ไม่วันนี้แวะมาเยี่ยมที่ร้านไง
ครับผม
อ๋อค่ะ
ได้ข่าวว่าเป็นเจ้าของกิจการแล้วเอาของมาฝากจ้า
ใช่
ว้ายว้ายเรื่องนี้
เด้อ
มีแล้ว
โอ้
มีแล้วเอาคืนไปเลยจ้า
ก็เล่มเนี้ย
ไม่เอา
ก็เล่มเนี้ยของเธอ
เอ้าไม่ได้ซื้อมาให้เขาใหม่เหรอ
แอบหยิบมาให้
ต่อขอบคุณมาก
อาจ อาจจะมีแล้วเพราะฉะนั้นนุ่นครับผมมีของชอบของนุ่นมาฝากนะครับ
อุ้ยตาย
ว้ายสาลี
สาลี่ครับอันนี้ยังไม่มีใช่ไหมฮะ
รู้ได้ไงว่าชอบอะคะ
อย่าฮะโถศึกษามาดิครับ
นุ่นอย่าเพิ่งกินนะ
เออ
ฮะฮะ
ใช่
เพราะว่ามันทำตกข้างหน้าเมื่อกี้
ดูเป็นรูเลย
อ๋อ
ไม่ใช่
ทำไมคะคุณเวลามาเยี่ยมเนี่ยเขาต้องตั้งใจถือนะ
ไม่ เขาบอก มันเป็นแบบออร์แกนิกคือไม่ได้ใส่ยาฆ่าแมลงนี่คือหนอนมากินไป
หนอนตรงไหนเนี่ยลายก้อนหินชัดๆเลย
นะ
แต่พี่เป็นคนรู้ใจนุ่นที่สุดนี้เลยเอาครีมกันแดด
ฮะ
เอส พี เอฟ หนึ่งร้อยบวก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 
โอ้
อ๋อ
บวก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  infinity มา
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวของดีปะเนี่ยทามันเป็นฝ้าทำไงเนี่ยทาปุ๊บนั่งยานเข้าไปหาพระอาทิตย์ได้เลย
ให้
เอาหมดเลยเลยได้ไหมอ่ะ
โอ้ได้ได้ได้
เอาหมดยกให้หมด
ได้
เลย
เลยเออ
ได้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 อุ้ยแต่เอามาให้
ขอบคุณค่ะ
มาถึงร้านแล้วดูสิ
ค่ะ
ผักอะไรเงี้ยเยอะแยะเต็มไปหมดน่าทานเป็นคนชอบทาน่สลัดมาก
ค่ะ ใช
แล้วยังไงครับสำหรับอาหารที่ร้านหรือว่าการตกแต่งร้านนี่ยัง
ค่ะ
ความเป็นมาเออเริ่ม
ไงครับเออ
ความเป็นมาเหรอคะก็เนี่ยค่ะถ้าเกิดเดินเดินดูอ่ะ
จากอะไร
อืม
คือนุ่นกับเพื่อนเรียนดีไซน์
ครับผม
อืม
เรียนดีไซน์แล้วก็เพื่อนที่เป็นหุ้นส่วนเนี่ยเขาทำด้านจบด้านเชฟมาโดยเฉพาะ
อื
โอ้โห
เวลาที่แบบเรียนหนังสือใช่ไหมนางก็ชอบมีขนมขนม
ม
โอ
มา
นู่นนี่งั้น้งี้ใช่ไหม
ย
ไม่เหมือนพวกนี้ที่ไม่ได้เรียนหนังสือเลยมาเลย
ค่ะ ขอบคุณมากพอเราเรียนจบแล้วก็ backpack ไปอิตาลีกันสองสาวสวยๆสวยๆ
โอ้ สวยอ่ะเออเออเออ
เดินไปผู้ชาย เมิน
ไปเที่ยวไป
เธอ
ไม่
เที่ยว
ต้องสนใจ
เที่ยว
กันเออ
เลยนะ เราไม่สนใจคุณหรือเปล่าเออ
อ๋อเปล่า เออเปล่าเปล่าก็เนี่ยค่ะแล้วพอแบบไปอยู่ที่อิตาลีเราแบบโอ้ยเราชอบสลัดที่นู่นชอบบรรยากาศเลยกลับมาว่าเออเราเปิดร้านกันดีกว่า
อืม อืม ชื่อร้านชื่ออะไรชื่อร้านชื่ออะไร
Fresh Box
Fresh Box วัสดุนี่เป็นเหมือนเป็นเขาเรียกว่าคอนเทนเนอร์หรือเปล่าฮะ
อ่า เป็นตู้คอนเทนเนอร์ค่ะก็แบบ reuse เอาของเก่ามามา
อืม
อืม
ดัดแปลง เริ่มจากเราตั้งกลุ่มลูกค้าว่าอยู่ใกล้มหิดลมหาลัยมหิดลตอนแรกคิดว่าเด็กนักศึกษาต้องเยอะแน่ๆเลยโอเคค่ะพี่
ครับผม
โทรบอกพี่เลย
วันหลังวันหลังนะ
โทรบอกพี่วิศวะมาเมื่อไหร่อ้า
เดี๋ยวเดี๋ยว
ว
สี่ห้าหกโมงเย็น
สี่ห้าหก ไอ้สี่หกโมงเย็น
เออ
จะเริ่ม
เขา
มา
เฮ้ย
มากัน
เลยนะ
จะมาเป็นแก๊งเลย
โอ้ย
พี่จองโต๊ะตรงไหนดีโต๊ะโต๊ะตรงไหนดีที่
เหงื่อนี่เหม็นๆเลยนะคุณเจ้
หัวร้านหัวร้าน
คอยใครเดินมาคอยแซว
ฮะ
ตอนนี้ตอนนี้เวลาเข้ามาเวลาสั่งกลับบ้านอยู่ตรงนั้นนะ
เจ้เป็นพิธีกรหรือว่าวินมอเตอร์ไซค์กันเนี่ย
ใครเดินมา
ผู้ชาย
เมนูเมนูในร้านมีอะไรบ้างที่เป็น signature
โอ้โห
เนี่ย
ขอขออีกทีอะไรนะ
signature
ดูสิดูสิ
จริงๆมันเป็นสลัดค่ะ มีทั้งแบบสลัดแล้วก็มีแบบ
ครับผม
เอ่อเดี๋ยวก็กำลังจะทำเมนูใหม่เปลี่ยนแปลงเพราะว่าเรามีพิซซ่าเพิ่มขึ้น พิซซ่าเราทำแป้งเองมันจะบางๆก็เป็นแบบแซลมอนมีซีฟู้ด
ถูก
ครับผมโอ้โห
ซีฟู้ดของเราก็จะแบบมีหมึกของปลาหมึกอะค่ะผสม
อันนี้แหละที่ชอบเออ
มันจะเป็นแป้งสีดำไม่ได้ไหม้นะ
อ่าอ่าอ๋อมันเป็นตั้งใจมาอย่าง
อืม
แป้งแป้งดำ
นี้
กรอบกรอบแล้วก็
แป้ง
อ่า
ค่ะ
เนื้อเนื้อของแซลมอนก็อร่อย
อย่างที่เมื่อกี้บอกไงชมพูของไหมไง
ค่ะ
ไม่ไม่เลย
บ้า
อ๋อ
พูดถึงพิซซ่าอยู่
เธอ
อ่าครับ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 
ออกไปจากร้านออกไปร้านออกไปจากร้านฉันเดี๋ยวนี้เลย
เดี๋ยวไปร้านของเจ๊จะไปร้านของคุณนุ่นเขา
จะ protect น้องฉัน เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราผ่านนุ่นไปข้างนอกดีกว่า
อ่า
เออ
เธอมารายการเราเธอต้องทำอะไรเพื่อคุณผู้ชมนิดนึง
อ๋อเหรอ
เออ
เออเร็วเร็ว
ทำงานทำงานใช่ไหม
เอาเดี๋ยวระหว่างขอไปดูร้านเลินอะไรเขาหน่อยได้ไหม
ใช่ใช่ อะไร
เออ
อย่าเห็นแกตกแต่งอ่ะ
อ้าวไม่ให้ฉันพาไปเหรอ
อยากดูอยากดูเพราะว่าตอนที่เขาทำเนี่ยเขาลงมือเองทุกอย่างย่ายังปูเองเลยใช่ไหม
มีปูย่าเองโต๊ะเต๊ะเนี่ยค่ะบางอันเนี่ยประกอบเอง
ทำนู่นทำนี่เก่งขนาดนี้วันนี้ต้องมีอะไรที่มันแบบ
อืม
hand มง handmade มาฝากคุณผู้ชมแน่นอนเพราะฉะนั้น
ถูก
สบาย
เดี๋ยวเราไปเตรียมของกัน
อ่าได้ได้
งั้นผมไปลองนู้นกับพี่เฟียมลองนู้น
นี่
ไป survey ร้านอยากดู
นะ
อย่าไปขโมยของร้านนุ่น
ร้าน
เขาเห็นเขาเห็นเขาโทษนะเขาอยาก
นะ
อย่าบอกสิโอ้ร้อนจังเลยอ่ะเฮ้ยนี่ไม่ใช่บ้า
ไม่ใช่พัดเหรอ
นี่มันเป็นที่แต่งหน้าเป็นพัฟ
ใหญ่ขนาดนี้ก็ไม่ใช่แล้วของพี่ตูน
ไม่ใช่ ไม่ใช่แม่แมงป่องนี่เป็นถาดพิซซ่าแล้วเขาเอาเข้าเตาอบไม่รู้เรื่องเลยโบ
อะไร อ๋อ ขอโทษเขาไม่รู้เขาเพิ่งกำลังอ่ะ
เข้ามาซนในครัวเขาทำไมเนี่ย
ก็อยากมาดูพวกอุปกรณ์เฟอร์นิเจอร์เฟอร์นิเจอร์แบบนี้ผมอ่ะกำลังจะทำคอนโดใหม่คือ renovate ทำห้องครัวใหม่ด้วย
อ๋อ อ๋อรู้ละต้อนรับการกลับมาของใครบางคน
นี่ไงนี่ไงจะสวยแล้วเทปที่แล้วก็เล่นไปแล้วไม่เอาดีกว่าแต่ว่าอยากได้จริงไม่เฟียส
เออก็ต้องไปดูที่นี่เลย
ที่ไหนฮะ
อีเกียอีเกียเขามีเฟอร์นิเจอร์สวยๆเป็นศูนย์รวมเฟอร์นิเจอร์สินค้าตกแต่งบ้านดีไซน์สวยมากนะ
ใช่ไหมฮะ
โดยเฉพาะในครัวนี้ไม่แพงเลย
ครับผม
มีให้เลือกเยอะแยะเลยมาจากสวีเดนไม่รู้เรื่องเลยอ่ะเธออ่ะ
โอ้ไฮโซแต่ผมได้ข่าวเหมือนกันว่าตอนนี้มาเปิดที่เมืองไทยแล้วอยู่บางนากมแปดนะครับผมก็คือถ้าอยากไปแต่ว่ายังไม่มีเวลาทำไงอ่ะ
ใช่ ถูก เอออ๋อไม่เวลาไปดูก็ไปโปรแกรมออนไลน์ได้ใช้โปรแกรมในการแบบออกแบบ
เออ มีด้วยฮะ
kitchen ของตัวเองได
โอ้ยยะไฮโซ
้ ดับเบิลยู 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 ดอท อีเกีย ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สแลช คิทเช่นแพลนเนอร์ ใช้โปรแกรมเขาบอกโอ๊ยถ้าครัวเราขนาดนี้ยังไงดีเออ
น่าสนใจมากแบบนี้เดี๋ยวต้องลองกลับไปลองไปเช็คเข้าโปรแกรมนี้ดู
นี่ไงตอนนี้ต้องรีบไปซื้อชุดครัวเขานะโบ
เอาทำไมฮะ
เขารับประกัน ยี่สิบห้า ปีนะ
ไอ้ยะต้องรีบไปเลยนะ
เท่าอายุชีวิตเธอเลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมชีวิตผมสั้นเหลือเกินนะแต่สำหรับ ยี่สิบห้า ปีสำหรับการรับประกันคุณภาพของเฟอร์นิเจอร์นี่ถือว่าสุดยอดเลยนะ
สุดยอดมากๆและตอนนี้มีโปรโมชั่นน่าสนใจเพียบเลยเข้าไปดูได้
ครับผม แบบนี้ต้องลองไปดูคุณเจ้เข้าเลยดีกว่าแล้วมีเข้าตรงนี้
เข้าเลยตรงนี้เออ